มิวรักพี่ท็อปนะคะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสขอรเท อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนแต่งตัวสายเติมไปปักธงในโซนเฟตานั่นเองนะครับซึ่ง อี พี นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลย ก็จะเป็นเซตสายเติมนะครับและก็ครับสำหรับวันนี้ครับพี่จะไปจีบสาวกันด้วยเนาะและก็วันนี้ไปแบบแรงแกนเหมือนเดิมนะครับตามนี้เลย และก็ตอนนี้ครับเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นอายุไม่โอเคครับและก็ตอนนี้ครับก็อยู่แรงแกนห้าดาวแต้ม แปดพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เนาะและก็สำหรับ top เซิร์ฟครับน่าจะอยู่ประมาณอันดับที่สิบสามหรือเปล่าครับไม่แน่ใจครับขอดูก่อนใช่หรือเปล่าครับใช่ครับตอนนี้พี่อยู่อันดับที่สิบสามของเซิร์ฟนะครับแต่ว่าครับ kill death พี่มันสูงเกินครับ kill death เกินยี่สิบครับและก็ครับมันก็เลยทำให้ bug เนาะมันก็เลยไม่โชว์ top อันดับนะครับพอดีว่าตึงเกินนะครับอืมนะฮะหยอกหยอกครับและก็ครับสำหรับวันนี้ครับท่าทางครับก็เหมือนเดิมเนาะมีท่าปักธงเหมือนเดิมครับและก็ครับท่าถ่ายแรงแกนและก็ครับท่าแชมเปี้ยนครับและก็ครับจะเป็นท่าให้หัวใจครับเอาไว้ให้สาวเนาะและก็ครับจะเป็นท่าลูกซองมังกรและก็ครับสกาครับผมหล่อๆเท่ๆเลยครับและก็ครับ เอ็ม พี สี่สิบ ครับและก็ปิดท้ายไปด้วย เอ เค มังกรนะครับตามนี้เลยและก็ครับสำหรับตอนนี้ครับมีกิจกรรมใหม่อยู่เนาะก็จะเป็นกิจกรรมเติมเพชรนะครับก็รับเป็นในส่วนของ skin สัตว์เลี้ยงนะครับอันนี้เลยก็เป็น skin คู่หูบินนี่เดอะบอสนะครับตามนี้นะครับผมเติมแค่เก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ครับตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับตามนี้เลยนะครับผมโอเคครับทุกคนและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าโซนกันเลยดีกว่าครับทุกคนครับไปครับทุกคน let's go ครับผมฐานแรงแกนไปหนึ่งทีครับไปครับทุกคนครับ let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะครับยี่สิบสามคนครับผมเดี๋ยวเราไปหาจุดแอคกันไหมรู้สึกว่าห้องนี้ครับสาวจะไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปหาใครดีครับคนนี้ก็ได้นะครับคนนี้น่าจะเป็นผู้ชายหรือเปล่านะครับคนนี้ชื่อซอรัสคือแมวผู้หญิงผู้ชายเนี่ยนะครับให้หัวใจไปครับหนึ่งทีครับน่าจะผู้ชายหรือเปล่านะครับหนีไปขนาดนั้นนะครับไปหาใครดีครับทุกคนไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้ครับจะมีคนถือไม้มาตีหัวด้วยนะครับดูดูทำนะฮะดูทำนั่นไปตีสาวเราเฉยโอ้โหเกินไปนะครับแล้วก็ครับเดี๋ยวเราไปหาจุดแอคดีกว่านะครับยืนแอคตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคนครับ เอ เค มังกรไปหนึ่งทีนี่จัดมาแล้วก็นะครับสกาไปเอาว่ะด้านหลังมีสาวแอคด้วยว่ะอย่างเอาครับแล้วก็ต่อไป เอ็ม พี สี่สิบ หนึ่งทีนั่นแน่นะครับสาวตามหรือเปล่าไม่มาว่ะทุกคนสาวไม่ตามครับเฮ้ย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 อย่ามาใกล้เด้นะฮะโอ้โหอย่ามาใกล้พี่เด้เออเนี่ยพี่รับบ่ได้เด้อเนี่ยมาตีหัวนี่ออกหนีเลยนะหยอกหยอกหยอกฮะอุ้ยอุ้ยคนนู้นโดนแล้วว่ะทุกคนเฮ้ยคนนั้นเขาโดนแล้วว่ะหมวกเอฟอ่ะโอ้เกินนะครับตีหัวเฉยนะฮะและก็ครับกดท่าแชมป์ไปหนึ่งทีนั่นเรียบร้อยครับผู้บ่าวหมวกเอฟหัวโตเลยครับอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบแบบดิจิตอลก่อนนะครับโอ้โหมาใกล้ผมอันนี้ระแวงนะบอกก่อนระแวงเลยนะมาครับทุกคนครับเดี๋ยวเราปักธงแอคกันดีกว่ามาหนึ่งสองสาม
Man, squad, turn that shit up, man.
Yeah. Whoa, nigga, I'm not a dolphin, I'm Couple bitches wanna fuck me, let's go. Like I said, they wanna test.
แล้วก็ถ่ายแรงแกนไปหนึ่งทีปึ้มเขาให้แล้วก็ท่าแชมป์ไปอีกทีฮะฮันแน่หลบแบบดิจิตอลอ่ะชึบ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 อันแน่นะครับหลบแบบดิจิตอลนะครับผมเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ครับครึ่งห้องครับหัวโตไปหมดแล้วครับเหลือแค่ผมนะครับแล้วก็ผู้สาวคนนี้อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถือไม้อยู่ในมือครับเราจะไม่ไปใกล้นะครับผู้สาวชื่ออะไรครับเนี่ยนะครับชื่อท็อกซิกนะครับโอ้โหน่ากลัวจัดฮะทุกคนครับแหมมีฟันเรียกให้ไปหาด้วยนะครับเกินนะครับแล้วก็ถ่ายแรงแกนแอคอีกทีนั่นแน่นะครับเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อนมาใกล้อันนี้ก็ไม่เอาเอ้ยเรียบร้อยอุ้ยเดี๋ยวอาเจ้านะฮะเกินนะฮะอย่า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 ขอนี้ก่อนละกันนะครับแล้วก็ปักธงอีกทีนึงปึ้มนะฮะย่อย่ออุ้ยทำแบบว่าพันธมิตรก่อนเออนะครับสวยครับอ่ะ เอ็ม พี สี่สิบ อ่ะไหว้เขาไปหนึ่งทีครับอย่าตีนะหลบไม่ได้นะระยะแค่นี้หลบไม่ทันเด้อฮันแน่นะครับแล้วก็ให้หัวใจไปครับหนึ่งทีครับอุ้ยอุ้ยสาวมาสาวมานี่บอกบอกคนนี้ก่อนเราพันธมิตรกันอ่าเรา เป็นเพื่อนกันไม่ทันแล้วทุกคนครับไปครับทุกคนครับผมว่าฮะเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับรู้สึกว่าอยู่ไม่ได้นะครับทุกคนครับไปครับทุกคนครับเปลี่ยนห้องกัน ปู โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับสิบหกคนครับเดี๋ยวเราไปหาจุดแอคกันดีกว่ารู้สึกว่าห้องนี้ครับสาวตึงๆนะครับจะมีอยู่ สี่ห้า คนนะครับเดี๋ยวเราไปหาจุดแอคตรงไหนดีครับตรงนี้ครับมีผู้สาวอยู่คนนึงครับชื่ออะไรครับเนี่ยโมจินะครับคนนี้ครับเราเคยเจอแล้วนะครับ อี พี ก่อนเนาะไปย้อนดูได้นะครับคนนี้เราเจอบ่อยมากนะครับให้หัวใจไปครับหนึ่งทีครับเรียบร้อยครับเปล่านะครับหันมาอ้าวเขาโรยเกลือเฉยโอเกินนะครับเราไม่อยู่ดีกว่าครับเดี๋ยวเขาโรยเกลือใส่อีกครับขอเอเคมังกรไปหนึ่งทีครับหล่อๆเท่ๆตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อไปครับสกาครับผมนี่ฮะโคตรเอาแล้วก็ต่อไป เอ็ม พี สี่สิบ ไปหนึ่งดอกครับดูเหมือนว่าจะมีสาวคนหนึ่งครับมาหาผมครับชื่ออะไรครับเนี่ยนะครับ ครับ เอ็กซ์ วัน เหรอพี่ตึงๆอ๋ออย่างเอาให้หัวใจหนึ่งทีนั่นแน่นะฮะย่อๆหน่อยละกันนะครับย่อๆเอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะกดลูกซองมังกรใส่เฉยครับอ่ะจัดไปฮะหนึ่งทีตามไปครับหนึ่งดอกครับเอาว่ะปักธงใส่หน้าผมปะเนี่ยนะครับน่ากลัวจังวะโอ้โหน่ากลัวเกินนะครับ เอ็ม พี สี่สิบ อีกทีนึงตามไหมต้องมาแล้วแหละนะครับต้องมาแล้วแหละนะครับเอาวิ่งไปนู่นเฉยนะครับโอ้เกินไปนะครับแล้วก็ครับสกาหนึ่งทีนี่ เอาว่ะเอาเรื่องผู้สาวคนนี้เอาเรื่องครับไม่รู้ผู้สาวหรือว่าผู้ชายนะครับบอกไม่ถูกเหมือนกันนะแล้วก็ครับต่อไปครับฐานแรงแกนแอคไป ท่าแชมป์ครับ จัดมาฮะหนึ่งที แรงแกนโอ้โหแรงแดงครับมาครับทุกคนครับปักธงแอคกันดีกว่ามาหนึ่งสองสาม
Watch me move, watch me flex, like a rocket on the jet.
แล้วก็ครับฐานแรงแกนแอคไปครับผมแล้วก็ครับให้หัวใจผู้บ่าวหนึ่งทีครับนี่ฮะอย่างเอาครับแล้วก็ครับสกาอีกทีหนึ่งนี่ตึงจริงๆเลยนะครับแล้วก็ต่อไปลูกซองมังกรไปหนึ่งดอกครับ คนนี้แบบจ้องเราแบบไม่หยุดเลยนะ กดอันนี้ไปหนึ่งทีครับ นี่เอาว่ะ มาว่ะ เอ็ม พี สี่สิบ อีกทีนึง แล้วก็ปักธงปึ้มเข้าให้ แล้วก็ถ่ายแรงแกนไป คนนี้บอกพี่แบกแรงหน่อยพุ่นนะ บอกก่อนครับ ขนาดตัวผมเองยังเอาไม่รอดนะครับ เออนะครับ ผมยังเอาไม่รอดเลยครับ ตัวเองเนี่ย เกินนะครับ แล้วก็ให้หัวใจไปหนึ่งทีครับ ขนาดตัวผมเองยังเอาไม่รอดเลยครับ จะไปแบกคนอื่นได้ไงนะครับ ไม่ไหวเลยนะ แล้วก็ปักธงอีกทีนึง ปึ้มเข้าไม่นะครับ คนนี้บอกออกกันเฉยนะครับ ผู้สาวคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย ผู้สาวชื่อหนูปิ่นเหรอ โอเคครับทุกคนไปผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับ ห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ไปครับทุกคนครับเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับ ห้องนี้ครับคนสิบห้าคนครับ เดี๋ยวเราไปหาจุดแอคกันดีกว่าครับ แล้วก็ครับก่อนเราจะไปหาจุดแอคครับ เราต้องไปหาสาวก่อนนะครับ ผู้สาวคนนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยนะครับ ชื่อมิวโซแซดครับ มุดเลยแล้วกันนะครับผม นั่นแน่เรียบร้อยครับ บอกเลย และก็ครับให้หัวใจไปหนึ่งทีครับสองรอบแล้ว โอ้โห เจอสาวคนนี้สองรอบแล้วครับ เนื้อคู่ถามก่อน อ่า เนื้อคู่แล้วนะครับ นี่นะฮะ เรียบร้อยครับ สาวคนนี้ครับ ต้องพาออกหน้าล็อบบี้แล้วแหละนะครับ แล้วก็ครับ เอ เค มังกรไปหนึ่งทีครับ นี่เอาว่ะ สาวเล่นด้วยว่ะ เรียบร้อยครับ คนนี้บอกออกด้วยครับ แฟนผมเหรอ ใช่ปะ ไม่รู้ครับ ใช่เหรอ ถามก่อนครับ ใช่เหรอนะครับ ใช่เหรอ โอ้โห เกินนะครับ แล้วก็ครับ เอ็ม พี สี่สิบ ใส่หน้าไปหนึ่งที ไม่น่าใช่หรอกมั้งนะครับ คนนี้น่าจะมาคนเดียวนะครับ แล้วก็ครับ สกาไปอีกหนึ่งที นี่ เอาว่ะ เอาว่ะ ผู้บ่าวคนนี้เอาว่ะ หาเรื่องผมเฉย เรียบร้อย มีประเด็นอีกแล้วครับ จีบสาวแต่มีประเด็นครับ แต่ก่อนอื่นครับ แอดสาวไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ชื่อมิวโซแซนนะครับ แอดไป แล้วก็ลูกซองมังกรอีกทีนึง นี่นะครับ อยากเอาครับ ถามผู้ชายก่อน ทำไมหรอนะครับ เออ นะครับ เกินนะครับ ผู้สาวไม่ใช่เป็นแฟนนายสักหน่อยนะครับ ไม่ใช่หรอกนะครับ ไม่ใช่อยู่แล้วครับ มาขนาดนี้แล้วไม่น่าใช่ครับ ปักธงอัดหน้าไหม ไอ้นี่ทำห่วงสาวครับ ไม่ใช่แฟนมันหรอก ไปไปไอ้บอท โอ้โห เกินนะครับ เกินไปนะครับ โอ้โห เหินไปเฉยนะครับ โอ้โห ผมพิมพ์ผิดนะครับ ปักธงใส่หน้าดีกว่ามา หนึ่ง สอง สาม
Want no fucking problems. Keep my out in the corner of the market.
แล้วก็ครับถ่ายร่างแกนแอคไปหนึ่งที นี่ จัดมาดิ จัดมาดิ ไปอย่าหลอน นี่ จัดมาดิ ถามสาวก่อนแฟนเธอเหรอ แฟนเธอเหรอนะครับ เออ นะครับ ใช่เปล่า ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่น่าใช่หรอกฮะ ไม่ใช่อยู่แล้วครับ ไม่ใช่หรอกนะฮะ ไอ้นี่มันสำคัญตัวเองครับ ใช่ดิ หือมาคนเดียว ใช่นะฮะ บอกมันก่อนอย่าสำคัญตัวเอง ถ้างั้นน่ะ อย่าสำคัญตัวเองพิมพ์ไป สำคัญตัวเองนะ ฮ่าฮ่าฮ่านะฮะ นี่เอาว่ะ เอาว่ะ กดเตะหน้าผมยับเลยครับ โอ้ เกินนะครับ สาวมานี่ดิ มานี่เร็ว ผู้สาว ผู้สาวมานี่ มานี่ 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 ผู้สาว สาวมานี่เร็ว สาวจ๋า เรียกก่อนครับ มิว มิว นี่นะฮะเรียกเรียกเรียกมิวมานี่เออนี่เอาว่ะสาวมาหาเราเฉยครับให้หัวใจสาวไว้หนึ่งทีครับถามก่อนไปหน้าล็อบบี้เปล่าแล้วก็ปักธงหนึ่งทีนี่เนี่ยฮะเรียบร้อยครับ ต้องโดนแล้วแหละนะฮะผู้สาวคนนี้ถามเลยครับไปหน้าล็อบบี้ไหมไปหน้า ล็อบบี้ไหมนะครับนี่เรียบร้อยฮะไอ้นี่มันสำคัญตัวเองเกินไปครับทุกคนครับไม่ไหวเลยนะ ปาดคอโอ้โหไม่ได้เอาท่าปาดคอมาครับอันนี้บอกอย่าเออพุ่นนะเกินนะครับโอเคนี่เรียบร้อยฮะไม่ไหวเลยนะครับเอาสาวออกไปแล้วครับเดี๋ยวบอกมันก่อนครับ ไปหาสาวละ มึงอย่าเออ ฮ่าฮ่าฮ่านะครับโอเกินนะครับไม่ไหวเลยนะทุกคนครับแล้วก็ปักธงใส่อีกทีนึงปึ้มเข้าให้นะครับเกินไปนะครับโอ้โหด่าโอ้โห ไม่ไหวเลยนะนายเนี่ยเกินไปนะเกินไปนะปักธงอีกทีนึงปึ้มเข้าให้นะครับแล้วก็ฐานแกนใส่หน้าไปแล้วก็เอเคมก่อนหนึ่งทีนี่จัดไปครับเราให้สาวรอนานเกินไปแล้วบอกมันก่อนครับ กูไม่อยากให้สาวรอนะครับกูไม่อยาก ให้สาวรอนะฮะนี่นะฮะเรียบร้อยนะฮะพิมพ์คำว่ารอผิดครับนี่จัดไปแล้วก็ฐานแกนอีกทีนึงไปครับทุกคนครับเราออกไปหาสาวดีกว่าครับห้องนี้ครับอยู่นานไม่ได้ครับผมเดี๋ยวมีประเด็นกับไอ้นี่ยาวครับไปครับทุกคนครับไปหาสาวกันปิ้ว โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอชวนผู้สาวมาก่อนละกันนะครับเมื่อกี้ครับเพิ่งโดนด่ามาอันนี้ก็เกินไปนะครับแล้วก็ครับผู้สาวคนไหนน่านะครับผู้สาวชื่อมิวโซแซดจัดไปครับชวนมาเลยครับผมนี่มาว่ะมาว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเปิดไมค์คุยดีกว่า ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหล เมื่อกี้ยังเปิดไมค์อยู่เลยอะเงียบทำไม เอาขำเฉย ขำอะไรเนี่ย
เปล่าเปล่า
อายุเท่าไหร่เนี่ยเราเนี่ย
อายุสิบหก
ใช่เหรอสิบหกเองเหรอ
ใช่
พี่สิบเจ็ดเอง
ฮะ
พี่สิบเจ็ดเอง
เชื่อได้ไหม
ใช่เพื่อนหนูเลยนะเนี่ย จริงๆยอมลดอายุเลยเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่แหละ
เพื่อนหนูคนเดียวเลยเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ลดอายุไม่ได้
ทำไมอะ
โกงอายุตัวเองเฉย
เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนหนูไง
อ๋อ
หนูสิบหกพี่ต้องสิบเจ็ดไงเออ
โอเค
แล้วเมื่อกี้หนูไปคนเดียวเหรอ
ใช่ใช่
เอาแล้วคนนั้นมันคือใครอ่ะ
หนูก็ว่าล้ออะไรกันวะ
เอาแล้วคนนั้นมันคือใครอ่ะ
หนูไม่รู้
มาด่าพี่เฉย อะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
รู้อะไม่รู้อะเขาคือใครไม่รู้
ใช่มันคือใครอ่ะ จู่ๆแบบมาด่าเฉยโอ้เกินไป หัวเสียมากเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
เคยงง
จู่ๆก็เดินมาด่า มันห่วงหนูเปล่า
ของหนูทำไมอะ
ไม่รู้ดิ
หนูยัง เป็นเพื่อนเลย
ใช่เหรอ ชัวร์เปล่า
อืมเติมเกมก็ไม่มี
ฮันแน่ใช่หรือเปล่า
จริงๆชื่ออะไรคนไม่อยาก
โอเค ไม่รู้ดิชื่ออะไรไม่รู้อะพี่ลืมชื่อแล้วอะชื่อโนวงโนวาอะไรสักอย่าง
รู้ชื่อมันไม่ได้
พี่จำไม่ได้หรอก
หนูก็จำไม่ได้ไม่ได้สัง
ใช่ ใช่มันไม่น่าให้จดจำอะจำหนูดีกว่าใช่ไหม นั่นเรียบร้อย โดนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หนูชื่อมิวใช่ไหม
อะไรครับเนี่ยใช่ใช่
ชื่อมิวมิวนมหรือว่าแบบว่ามิวที่พี่เรียกเมื่อกี้
มิวมิวนั่นแหละมิวเมื่อกี้
มิวที่พี่เรียกใช่ไหม มิว
ใช่
อ๋อ อายุสิบหกจริงเหรอ
ใช่ จริง
ใช่เหรอ
ใช่
เหมือนไม่ใช่เลยนะ พรุ่งนี้ไปเรียนปะเนี่ย
ทำไม ไม่ไปไปทำไม
ใช่เหรอ เอ้าเหรอแล้ววันนี้เรียนเปล่า
เขา พรุ่งนี้เหรอวันนี้เหรอ
แบบว่าเรียนออนไลน์ไงใช่
ไม่ครูเขาสั่งงานแบบ สั่งวันจันทร์ทุกแบบเหมือนแบบสั่งรวมวันจันทร์แล้วค่อยทำวันศุกร์แล้วก็ส่งอย่างงี้
อ๋อ อ๋อ ก็คือสั่งวันจันทร์ แต่ว่าเราเป็นคนทำวันศุกร์เองใช่ไหม
ใช่เพราะว่าส่งงานวันศุกร์
นั่น อ๋อ ทำวันใกล้ส่งอะไรอย่างงี้ถูกไหม
ใช่เพราะว่าครูเขาไม่ได้เข้าสอนแบบมานั่งอธิบายอะไรเงี้ย
อ๋อ หนูชอบหมาชอบแมวไหม
ชอบชอบ
ชอบอะไรมากกว่า
บ้านเลี้ยงทั้งหมาทั้งแมวเลย
ใช่เหรอ แล้วชอบอะไรมากกว่าระหว่างหมากับแมว
ใช่ ชอบแมว
ใช่เหรอ
ใช่
นึกว่าชอบพี่ เป็นไร เป็นไรก่อน
ไปอ่านเว็บไหนมา
ไม่ได้อ่านเว็บไหนคิดสดเลยเนี่ย ดุ้นสดเลยเมื่อกี้ ไม่อ่านอยู่แล้ว ระดับนี้ไม่อ่านอยู่แล้ว เพรียวเลยแบบว่าชิวๆเลยอะ
โอ้ยมือโปร
มือโปรใช่ มือโปรแบบว่า pro player เลยเนี่ย ถ้าเป็นเกมเนี่ย ก็คือแบบว่า
ที่ฝนตกหนาวมาก
ทำไมอะ
ก็ฝนตกแล้วแบบยิ่งเปิดแอร์ด้วยไง
อ๋อ อืม อยากมีคนกอดเปล่า
<laughs>
นั่น นั่น ขำอีกแล้ว เขินปุ๊บขำทันทีเลยนะเราเนี่ย
ไม่เขิน
ใช่เหรอ
ได้
ไม่เขินเลยเหรอ
จริง
ใช่เปล่า ชัวร์ แหมยิ้มปากไม่หุบเลยเนี่ยเราเนี่ย
ไม่ชัวร์
เป็นไรก่อน เป็นไรก่อน เขินอะไรก่อน
ฮะ
เขินอะไรก่อน เขินเปล่า
ไม่เขิน
บอกตามตรง บอกตามตรง
ไม่เขิน
โกหกไม่น่ารักนะ
เขินก็ได้
เขินอะไร อ่ะ เขินอะไร พี่ถามก่อนว่าเขินอะไร
อืมก็ก็เขิน
เขินอะไร
เฉยๆไม่รู้
เอ้า เขินพี่เฉยเลยอ่ะ โอเกิน ไม่ไหวเลย
เอ้า
พี่มีอะไรให้หน้าเขินถามก่อน
อืม
ถามก่อนว่าพี่มีอะไรให้หน้าเขินเนี่ย
ไม่รู้
เอ้า เขิน เขินใหญ่เลยเนี่ย ข้างเลยเนี่ย โอ้โห จะเป็นบ้าแล้วน่ะ เรียบร้อยแล้ว ส่งโรงพยาบาลได้แล้วเนี่ย ขำขนาดนี้เนี่ย
แอะตาย
ตายเหรอ
ใช่
ไม่กลัวใช่ไหม
ตายเลย
มีพี่อยู่เนี่ย ไม่ต้องกลัวหรอก
ไม่ช่วย
พี่ขออะไรหนูอย่างได้เปล่า
ขออะไร
โอ้โหทำเสียงอย่างนี้พี่ใจสั่นหมดแล้วเนี่ย
เก่งไงอะ
พี่เกิดไวไปวะ
ทำไมอะ
พี่เกิดไวไปมากเลยอะโอ้ท้อว่ะ
อย่า
พี่อยากเกิดสักพศประมาณสองพันห้า สองพันหกอะไรเงี้ยใกล้ๆหนูพอดีใช่ไหม
ใช่หรอ
ใช่ปะ เออสองพันห้าก็น่าจะประมาณใกล้ๆหนูแหละประมาณสิบเจ็ดใช่ไหม ใช่ปะ
ฮะ
หนูเกิดสองพันหกหรือว่าสองพันแปด
สองพันหกดี
เออนั่นแหละพี่เกิดสองพันห้าพี่ก็แก่กว่าหนูปีนึงไง
พี่หมู
แต่ว่าพี่เกิดไวไปว่ะโอ้โหไม่ไหวเลย
เป็นสิบปีแล้ว
พระเจ้าเอ้ยไม่ไหวเลยโอ้โหต้องโทษพระเจ้าแล้วจังหวะเนี้ย
อ้าว
พี่ขออะไรหนูอย่างได้เปล่า ได้ไหม
อะไรอะ
ได้เปล่า บอกพี่ก่อนว่าได้ไหม
อืม อะไรอะ
ได้หรือเปล่า
ขออะไร ก็ขออะไร
เอ้าหนูก็บอกพี่ก่อนเดี๋ยวว่าได้เปล่าพี่ไม่ขออะไรอย่างอื่นอย่างใดหรอกพี่ขอแค่แบบคำพูดเล็กๆน้อยๆเอง
อืมได้
ได้เหรอ
ได้ได้
สัญญานะ
สัญญา
เกี่ยวก้อยก่อน
อืม
เกี่ยวก้อยก่อน
เดี๋ยวก่อน
โอเค อ่า บอกรักพี่ท็อปหน่อยได้ไหมครับ
ให้บอกเลยเหรอ
เอาก็ตามใจหนูเลยหนูอยากพูดตอนไหนก็แล้วแต่
ก็ได้ก็ได้
เอาโอเคเดี๋ยวพี่รอฟังอ่านเงียบๆเลย
เขินนะอย่าเงียบได้ไหม
เอาโอเคไม่เงียบก็ได้ เอา เอาขำขำใหญ่ขำใหญ่
มันไม่ค่อยบอกรักใครอ่ะ มันเขิน
รักพี่ไง ไม่ต้องเขินหรอกถือว่าแบบว่าพี่เป็นคนแรกก็ได้อะไรเงี้ยคิดแบบ รักพี่ท็อปนะคะอะไรเงี้ยมิวรักพี่ท็อปนะคะก็ว่าไป
โอเค โอ้ยรู้สึกหนาว
เอ้า พี่ก็เลยนั่งฟังอยู่เนี่ย
มันรู้สึกหนาวอยู่ๆก็รู้สึกหนาว
เอาเร็วเดี๋ยวพี่รอรอฟังเลยเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้
เอ้า
ทำใจอยู่ทำใจอยู่
เร็วเร็ว โอเค
ฮึม
นั่นโอ้โหอุตส่าห์เงียบตั้งนาน
โอเคโอเค
ไอ้แล้วก็ลุ้นโอ้โหอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
โอเค อุ้ยหนาวปากสั่นเลยอะ
นั่น กวนและกวนและกวนพี่และ มิวกวนพี่และ
เรื่องจริงหนาวปากสั่นเลย
ใช่เปล่า ไม่ใช่หนาวหรอกเขินนะเปล่า
ใช่ใช่ หนาวจริง
อ่าโอเคงั้นเอาใหม่อ่าเริ่มใหม่อ่าพี่นับให้เอานะ เดี๋ยวพี่นับให้
โอเค
หนึ่งสองสาม
มิวรักพี่ท็อปนะคะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
<laughs> ไปไหนแล้ววะ
ตอนนี้กำลังหลุดลอยไปไหนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยใจลอยมากเลยตอนนี้แบบว่า
ลอยไป ลอยไปไหน
เคิมอ่ะพี่เคิมแล้วเนี่ย
ลอยไปไหน
ไม่รู้ดิไปหาหนูมั้งเนี่ยอุ๊ยเดี๋ยว
เอ้ย
เอฟ บี ไอ มาเคาะประตูแล้วมั้งเนี่ยน่ากลัวจังว่าสมัยนี้เนี่ย เดี๋ยวโดนเคาะประตูขึ้นมาในเกมเลยนะ พี่เกมเลยนะเนี่ยจริงๆ
ทำไมอ่ะ
เปล่าไม่ทำไมหรอกหนูก็ซื่อเกินโอ้โห
น่าก็หนูไม่รู้จริงๆอะ หนูผิดเหรอ
<laughs> หนูก็ซื่อมากเลยอ่ะ จริงๆนะหนูซื่อมากเลยอ่ะ
ไม่รู้ไม่ผิดเหรอ
<laughs> แบบเป็นคนซื่อๆอะแบบว่า เออพี่พูดแบบว่า เอฟ บี ไอ แล้วหนูก็แบบอะไรอ่ะ
ก็มันมันอะไรอ่ะ
น่ารักอ่ะ <laughs> มันก็ประมาณว่าตำรวจมาเคาะประตูอะไรเงี้ย
อ๋อ
เข้าใจไหมเออใช่นั่นแหละ พี่มีความสุขมากเลยตอนนี้เนี่ย
หนูเห็นครั้งแรกเห็นเห็นพี่ครั้งแรก แล้วก็มีคนไปยืนลุมหนูก็ยืนมอง
อืม ใช่ ใช่ พี่ยืนดูเขาเฉยๆพี่จำได้ห้องนั้นน่ะ
<laughs> ยืนมอง ว่ายืน
พี่ยืนดูเขาเฉยๆพี่ไม่กระดุกกระดิกเลยเลย
หนูยืนมองว่าเขาลุมอะไรกัน
นั่นน่ะสิ
เพราะว่ากดกดชื่อไปก็หาไม่เจอก็เลย
อืม
นั่นก็เลยกดออก
อ๋อแล้วก็มาเจอกันอีก
ใช่แล้วหนูก็เลยยืนนิ่งๆรอบหนึ่ง
นั่น เรียบร้อยแล้วก็ห้องเมื่อกี้พี่ก็เลยโดนด่าเนาะ
อืมโดนด่า
อืมใช่ตามเป็นกรรมกรรมพี่เลยเนี่ยกรรมพี่แบบน่าจะแบบว่าหนักหนาอยู่นะโดนด่าเฉย
แบบ รู้สึกผิดแทน
ไม่เป็นไรหรอกก็ถือว่าคุ้มแล้ว
คล้ายแบบว่าจะด่ากลับแหละแต่แบบเกรงใจอยู่
อืม พี่ด่ากลับไปแล้วไม่เป็นไรหรอกช่างมันปล่อยมันไปเถอะ พี่โดนตลอดแหละ
ทำไมอ่ะทำไมถึงโดนตลอด
อืม ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าโดนตลอดเลย
เป็นโรคจิตพวกนั้นอ่ะ
ใช่โรคจิตใช่อุ้ยพูดน่ารักมากเลยพูดโดนใจมากเลย
มันเป็นโรคประสาท
ใช่ ฮัลโหลน้องเมียวเดี๋ยวก่อนพี่จะไปเนี่ยพี่ขออีกครั้งนึงได้ไหม ได้ไหม
เอา
ได้ไหม นะ
ได้ได้ได้
อืมน่ารัก เนี่ยน่ารักงี้แหละโอ้โหเดี๋ยวพี่นับให้อีกเปล่าเอาไหม
อืมได้ได้ได้
มาหนึ่งสองสาม
มีรักพี่ท็อปนะคะ
ตอนนี้แบบ เขามายืนมองอยู่ด้านหลังพี่ได้เนี่ยตำรวจเนี่ย ไม่
อืม
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอันตราย
ยัดเงินยัดเงิน
โอ้โหไม่ได้ไม่รวยพอขนาดนั้น
อ่าวเหรอ
ใช่ ยัดไม่ได้
แล้วจะไปแล้วเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ทำไมอะอยากอยู่ต่อเหรอ
เปล่ามิวจะไปเล่นไปลงโซนไง
ใช่เปล่า อ๋อโอเคครับได้เลย เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพี่พาลงแรงโอเค
โอเค
โอเคครับไว้เจอกันครับ
แน่ใจว่าไม่ลบเพื่อนแน่นะ
ไม่ลบครับไม่ลบครับ
โอเค
โอเคครับ
เดี๋ยวตั้งเป็นเพื่อนสนิทไว้
โอเคเลย งั้นไว้เจอกันนะ
โอเค
โอเคครับบ๊ายบายครับ
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ครับ โอเคครับทุกคนเราก็เจอน้องมิวมานะครับ น้องก็น่ารักมากเลยเนาะ ก็อายุ สิบหก นะครับ ที่ผมพูดไปก็คือแบบอยากให้ทุกคนสนุกนะครับผมอย่าซีเรียสอะไรมากนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ครับ บ๊ายบายครับทุกคน รักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะ แล้วก็ครับสำหรับ อี พี หน้านะครับ อยากให้พี่ครับทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลย เดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผม แล้วก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับ บ๊ายบายครับทุกคน
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
รักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว รักทุกคนนะครับผม จุ๊บๆบ๊ายบาย
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ปิ้ว